อากาศร้อนร้อนทุกคน อ่า ตัดกกดูเนาะ <laughs> ตัดกกดูยังบ่แล้วเทื่อ อ่า นี่อากาศร้อนแรง นุ่งเสื้อก่อน ถูกอ้ายแดดแล้วบ่อยากไหว เพราะร้อนแรงแรง อ่า หลังจากที่ว่าตัดต้นไม้หน้าบ้านออกเนาะ ก็จะ <coughs> ประมาณนี้เด้อทุกคน โอ้ บ่ให้เว้าเรื่องแดดเนาะ ความแดดความร้อนหั้นนะ อันนั้นเพิ่นก็จะมาขนเอาไม้เนาะ ไม้ที่ว่าเราตัดถิ้มหั้นนะ เพราะว่าปะไว้เราก็บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ ก็เลยว่าให้เพิ่นผู้ที่ว่าเพิ่นมาตัดให้ เพิ่นก็จะเอาเมือเผาถ่าน เพิ่นก็จะได้ไม้เมือเผาถ่านตื่มอีกเนาะ <laughs> เพราะว่าเราปะไว้ก็บ่มีประโยชน์อิหยังนะ ปะไว้ก็รกซื่อซื่อเนาะ เพิ่นก็สิเอามาเฮ็ดประโยชน์ มีตั้งแต่กิ่งไม้นี่เนาะ เพิ่นบ่ได้เอานะ มันน้อยหลายแล้วเราก็สิมีแต่สิเก็บแล้วก็จูด หลังจากที่มันแห้งแล้วเนาะ เราก็สิเก็บจูด แต่ว่าส่วนที่เป็นตอนตอนนั้นเนาะ เพิ่นก็จะซอย <coughs> ซอยเป็นไม้ ซอยเป็นไม้ไว้เฮ็ดประโยชน์เนาะ บ่ว่าสิเฮ็ดอิหยังก็ได้เพิ่นว่า เฮ็ดเป็นหน้าโต๊ะบ่ หรือว่าเฮ็ดเป็น ก็มาแดด หลังจากที่ว่าตัดต้นไม้ออกเนาะ เพราะว่าแต่กี้หั้นนะ มันมีต้นไม้อยู่นี่มันก็จะมีร่มแหน่เนาะ แต่ว่าเอาไม้ออกแล้วป๊าด ยอดเลย ก็เหลือแต่ต้นบักม่วง ต้นบักม่วงก็ยังน้อยน้อยบ่ทันได้ใหญ่ <coughs> แพนมาข้างนี้เนาะ ก็บ่มีต้นไม้ใหญ่คือกันทุกคน ก็มีแต่แต่ต้นบักม่วงน้อยน้อยนี่แหละ พอได้ส้นร่ม อันนี้หัวก็ม้างออกเบิดเนาะ เพราะว่าเพิ่น ป้าเพิ่นจะเฮ็ดกำแพงหั้นนะ และนี่ก็มีแต่กกม่วงเด้อทุกคนเด้อ หลายต้นเนาะ มันกำลังเป็นโฟด กำลังเป็นโฟด กำลังสิเป็นหมากนี่ โอ้ สุดยอด <laughs> หน้าแลหน้าดำเนาะ <laughs> อากาศร้อนได้ตากแดด เดี๋ยวตอนแลงเนาะสิมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่เนาะ หลังจากที่ว่าตัดต้นไม้ออกเบิดแล้วก็เราสิเก็บ อ่า กิ่งไม้ใบหญ้าอิหยังออกเนาะจากเดินบ้าน แล้วก็สิเอาไปไว้อยู่บ่อนที่ว่า อ่า ที่มันโล่งแจ้งกว่านี้หั้นนะ สิไปไว้หลังบ้านเนาะ ปะให้มัน อ่า แห้งเบิดหั้นนะ แล้วจั่งสิมาจูดเนาะ แล้วก็มาทำลายมันหั้นนะ <coughs> อ่า มื้อนี้ก็สิบ่ได้ไลฟ์สดโดนเนาะ <laughs> สิไลฟ์หน่อยหนึ่งเพราะว่าสินอนวันเด้ทุกคน อากาศแนวนี้เนาะ สิเปิดพัดลมเย็นๆแล้วก็นอนวันเบิ่ง เดี๋ยวบ๊ายบายเด้อทุกคนเด้อ